อ้าวทุกคนอยากรู้หรือเปล่าครับเนี่ยว่ามันวิ่งเท่าไหร่กันวิ่งเท่าไหร่กัน เดี๋ยวจะเอาไปลองกันหน่อยครับทุกคนนี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะวิ่งเท่าไหร่ครับ ยังไม่เคยจับ gps ดูเลยครับ พอดีวันนี้สะดวกครับวันนี้ว่างเดี๋ยวจะพาไปจับ G ดูครับว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่กันนะครับผมนี่นี่นี่ gps ก็พร้อมแล้วขึ้นเก็บไว้เก็บไว้บ้านเรา นี่ได้จักรยานปีศาจมาก็จะเอาไปวิ่งด้วยครับอื้อหือเพิ่งทำเสร็จเลยเพิ่งทำเสร็จเลยไปขึ้น เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนโอ้โหจัดไปพี่แซมจัดไป เอ็งกล้าขับจำปอกไหมวะขึ้นกล้าเลยนอนน้องอามล่ะโอ้โหสบายมากพี่ พวกเองนี่ใจถึงดีว่ะป้าป้าป้าไปเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน อี ยี่สิบครับ อี ยี่สิบไปนี่เข้าปั๊มเลยทุกคนปตทปตทปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่คนเยอะอ้าวมาโชว์รถด้วยครับไปเติมน้ำมันก่อนน้องอาร์มน้องเคลื่อนครับนี่ตัวขับของเราสองตัวเลยครับแม่มาตรฐานถอนเกียร์ขึ้นถอนเกียร์ไอ้ยะเซียนเว้ยไอ้นี่มันเซียนเว้ยอ่าดับเครื่องกันครับผม นี่มาตรฐาน โอ้รถเอียงของมูโตนี่รถเอียงวะโอ้ยกระเทะพี่กระเทะอยากลองวะอยากลองวะไอ้ยาเดี๋ยวไอ้ว่างๆเข้าไปลองมึงนะคืออย่าเสียบคือสีนัววะไอ้ยาได้เลยพี่นี่นี่เติมเสร็จปั๊บอ้าวต้องกระตุกครับไปอ้าไปนี่ครับจักรยานไม่ได้ใส่ที่ปั่นครับ นี่ก็กระตุกเอาเลยครับน้องเคลื่อนก็ไปแล้วเดี๋ยวไป run-in กันครับเดี๋ยวไปจับจีกันอ้าวไปไปไปโอ้โหพวกเองขับกันโหดจังวะก็รถมันแรงเนอะพี่ขับเบาได้ไงอ่ะ
ต้องงอเด้อ
ไปไปตามมันเลยไปผ่านมันไว้เนี่ย
เฮ้ยรถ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 กล่องนั้นแรงกว่ามันตัด
มันตัดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยมันตัดเหรอ
เลิศเลิศ
มันตัดเหรอ
ไปไปวัดหานี้ก็ได้เนี่ยไม่เป็นไรได้แค่นี้เหรอตัดแล้วนะตัดได้ใส่จนตัดไปดิ
อ๋อ ตัดแล้วตัดแล้ว
โอ้ตัดแล้วตัดแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
วิ่งได้อยู่ วิ่งได้อยู่ห้าสิบอ่ะ
อู้แต่แต่อันนั้นอะเป็นร้อยอ่ะในมือร้อยหนึ่งอ่ะต้องมีอ่ะ
แต่
เดี๋ยวรอไอ้อาร์มก่อน
ต้องต้องใช้กล่องเดิมนะ
เดี๋ยวรออาร์มก่อน
ใช่ไหมแต่กล่องเดิมวิ่งดีกว่าใช่ไหมเกิด
ใช่มันต้องไปจูนใหม่กล่องนั้นมันน่าจะกล่องแต่งมาแล้วอะ
ไม่สะใจว่ะพอแล้ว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 
อันตรายเดี๋ยวรอให้มัน
ไอ้ก็รอบตัดเลยเนาะ ไอ้ดูหน่อยดิ อืม